เลยเอาเขียดมาเสียบไว้
เบ็ดพ่อใหญ่จานครับ
บัวครับบัว เอ้า
แนะ
อยู่บ่วะเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ปลาคอปลาคออู้ย
ปลาวาฬ
ปลาคอครับปลาคอ ปลาคอ
งูรีรึก
ปลาคอปลาคอโอ้ย ได้เกียมครับ ได้กับเขาวแล้ว เฮ็ดจังไดเอาล่ะ ปลาคอครับปลาคอ
ปลาดุกครับ
ปลาคอปลาคอ
เป็นพ่อเหย่ใบ
เดี๋ยวครับ
หวานจ้อย
หวานใจเลย ขอบคุณครับ
จากสองโลเน่เดอร์ครับ
ครับผม ผมใส่ไว้หาหลังครับหมู่บ้านนี่
แต่เอไตอาเอจียอวอ for sending the you awesome gift
เฮ็ดจังไดวะ
แน่มื้อวานวันพระ
แม่นครับมื้อวานวันพระ
เดินไปเดินมาได้ปลาเฉยเลย ห้าสิบห้า
โอ้ยกินเลิกพร้อมบัดนี้
หวานเจี๊ยบ
ผมใส่เบ็ดทิ้งไว้มื้อวานนี่ครับ
วันนี้